สวัสดีตอนเกือบจะเที่ยงค่ะ <laughs> วันนี้ทักทายจากที่บ้านค่ะ ไม่ได้ตัดยางทีสำหรับคนที่ถามมาว่า ไม่เห็นคลิปในป่ายาง หยุดมั่งนะทุกคนตัดปลือทุกวันยางตายผ่อน <laughs> เดี๋ยวจะไปว่ายน้ำค่ะกำลังจะไปว่ายน้ำเฮ้ทุกคนเวลาหยุดยางอะนะอยากมีอารมณ์แบบว่า เออขับรถเข้าสวนปาล์มไปแทงปาล์ม <laughs> ตอนนี้อารมณ์มันมีแล้ว ค่าแต่ปาล์มนี่ <laughs> ปาล์มไม่มี <laughs> ค่ะว่ายน้ำว่ายน้ำ คลายร้อนค่ะทุกคนว่ายน้ำค่ะว่ายที่บ้านเราเองค่ะทุกคนว่ายตอนไหนก็ได้ เดี๋ยวก็ไปว่ายน้ำต่อก่อนนะคะ <laughs> ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ ฝากติดตามกลับกันมาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ